สองสัสองสัตว์ในหลังนม่ยลา่ายูเี่ผมเห็นีตัวแมวไม่ต้องไม่ต่อเสียงนั้นี่เลยข้าคืองแมวหมานี่เราไปกินนี่คือหมู ก็ง่ายไม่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 ม่ไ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 ม่ม่ไม่ไม่ไ่ไม่่ไม่่ไมม่ไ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 ่ไม่ไม่ไ่ไม่ไม่ไม่มม่ไม่่ไม่ไม่ไม่ม่ไม่ไม่ไม่